ธรรมะสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือพัฒนาภาษาอังกฤษค่ะ หนังสือพัฒนาภาษาอังกฤษนะคะทำหน้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า ยี่สิบห้า กันก่อนนะคะ คำสั่งเขียนคำศัพท์ให้สัมพันธ์กับภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง Cap หมวกแก๊ป Map แผนที่ Bat ค้างคาว Cat แมว Can กระป๋อง Fan พัด และอย่าลืมเขียนชื่อกันด้วยนะคะ ต่อไปไปดูหน้า ยี่สิบหก ค่ะ หน้า ยี่สิบหก ก็เช่นกันค่ะ Tap ก๊อกน้ำ Hat หมวก Mat เสื่อ Rat หนู Man ผู้ชาย Pan กระทะ ตามนี้เลยค่ะ ไปเปิดหนังสืออันป้าคิดค่ะ ทำหน้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า สามสิบ กันก่อนนะคะ ฟังพูดตามและอ่านคำศัพท์ ให้เด็กๆนะคะ อ่านคำศัพท์ ที่มี e บวก g คือ e g e บวก n เท่ากับ e n นะคะ มีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันค่ะ E double G egg ไข่ L E G leg ขา H E N hen แม่ไก่ T E N ten สิบ M E N man ผู้ชาย P E N pen ปากกาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่สองกันนะคะ เขาบอกว่าเขียนตัวอักษรต้นของคำศัพท์ และอ่านคำศัพท์ อ่ะ เดี๋ยวครูจ๋าจะให้ดูหนึ่งคำศัพท์นะคะ เช่นเขาชี้ไปที่ขาใช่ไหมคะ เด็กๆก็ไปดูด้านบนนะคะ ชี้ไปที่ขาก็จะเป็นคำว่า leg ก็เด็กๆนะคะ ก็เอาตัว L นะคะ มาเติมลงตรงช่องแบบนี้ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ไปดูหน้า สามสิบเอ็ด ค่ะ มาดูคำสั่งกันค่ะ อ่านคำศัพท์และลากเส้นโยงคำกับภาพให้สัมพันธ์กัน มาดูกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า egg leg hen man pan ten ให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นโยงไปหารูปภาพฝั่งนี้นะคะ เช่นคำว่า egg egg แปลว่าไข่ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นไปหารูปไข่แบบนี้เลยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะนำสมุดนะคะขึ้นมาค่ะ สมุดภาษาอังกฤษและเปิดไปหน้านี้นะคะ เขียนคำศัพท์และวาดรูปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์ตามที่คุณครูกำหนดให้นะคะ แล้วก็วาดรูปให้ตรงกับคำศัพท์ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า cap หมวกแก๊ป can กระป๋อง cat แมว และเด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์ตามที่คุณครูกำหนดให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเด็กๆนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะนำใบงานเรียนพิเศษขึ้นมานะคะ วันที่ เก้า กันยาค่ะ มาดูคำสั่งกันค่ะ ให้นักเรียนนับจำนวนภาพ และเขียนคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ มาดูข้อหนึ่งกันค่ะ แมงมุม แมงมุมมีกี่ตัว หนึ่ง สอง นับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ one two T W O two สองค่ะ และมาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ เช่นข้อห้าค่ะ สตรอเบอรี่มีกี่ผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ one two three four five six มีหกผลนะคะ six S I X six หก ค่ะ ทำตามนี้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูติ่งและคุณครูจ๋าขอตัวลาไปก่อน ธรรมะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย